ຄືຊິບໍ່ຄືແຕ່ກີ້ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫຍ່ເປັນສາວຂຶ້ນແຕ່ລະມື້ແລ້ວ.
ບໍ່ແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່
ຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່ຢູ່ <laughs> ຍັງບໍ່ຍອມທີ່ເນາະ ຄົນເຮົາບໍ່ຍອມເຖົ້າ. ບໍ່ ປະຕູສຸນທອນ ລາວໄດ້ເມຍເດັກ ແຕ່ເມຍລາວນະ 30 ປາຍປີເນາະ ແຕ່ວ່າຜົວນະ 80 ປາຍປີເນາະ.
ສະເໜ່ລາວແຮງ.
ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນດອກເນາະ ໃຜມັກມັນເນາະ ຖືຜູ້ເຮົາມັກນະ ຊິອາຍຸສ່ຳໃດກໍມັກຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກົ່າ ແມ່ນ ເຖົ້າກໍມັກ.
ແມ່ນ ຊັ້ນຊິວ່າມັກເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບສາວແວວຕາເດີເນາະ. ມື້ນີ້ສາວແວວກະມາຫານ້ອງລູກປາເນາະ ຫຼືວ່າມາຢ້ຽມມາຢາມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບໍ່ໄດ້ມີຂ່າວດີຫຍັງດອກເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະມາຢ້ຽມມາຢາມຄືເຄີຍມາເນາະ. ເພິ່ນກໍຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພົບມາພໍ້ກັນຕອນແດດໆ ສາວແວວ ຕອນນີ້ແດດແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະຊິພາພີ່ນ້ອງໄປຖາມໄຖ່ທາງນ້ອງລູກປາແລ້ວເນາະ ໄປຢ້ຽມໄປນີ້ແລ້ວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດແຮງ ຊິຂໍຫຼົບແດດນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງໄປຫານ້ອງລູກປານຳກັນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຄວາມແດດບໍ່ຢາກໃຫ້ວ່າເນາະ ທ້ອງຟ້າຈົນບໍ່ຢາກມີຮອດເມກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແດດແຮງ ແດດແທ້ແດດວ່າ ບັດເພິ່ນຕົກກະຕົກແທ້ຕົກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ນໝາກມ່ວງນ້ອງລູກປານີ້ເລີ່ມໃຫຍ່ເລີ່ມສູງຂຶ້ນແລ້ວ ພຽງເດ້ກັດຫຽນກະຊອດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ງານນີ້. ໂອ້ ໂຕ ແດດແຮງອີ່ຫຼີເນາະ ຜູ້ ຝົນຕົກມື້ນັ້ນນ້ຳຍັງອັ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ແດດແທ້ແດດວ່າເນາະ. ບາງກໍນີ້ເຫັນເພິ່ນກາຍໄປ ເຂົ້າໄປທາງດົງເຫັນພຸ້ນເນາະ ນ້ອງລູກປາເພິ່ນ. ໂອ້ ໂຕ ວ້າຍ ນ້ອງປາເອີຍ ຈົນເຈັບ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຍ່າງຈົນເຈັບວ່າແດດແຮງອີ່ຫຼີ.
ເຈັບຫົວ.
ເຈັບຫົວບໍ່?
ເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ເຈັບອັນນີ້ແລ້ວ ເຈັບເທົ້າ ເຈັບຫຍັງເຮົານີ້ແຫຼະ ເຮົາຍ່າງ ຍ່າງນຳນີ້ມັນແດດແຮງ. ຍັງຄືເປົ່າກົ້ນເປົ່າຫຍັງຢູ່ນະ?
ກິນເຂົ້າມັນ.
ໂອ້ ບໍ່ຈັກຕູ້ບໍ່ຈັກຫຍັງເນາະນີ້. ວ້າໂທ້ ຟັງເພງ ໜັກແທ້ວະ. ໄປໃສມາໃສຄືນີ້ນະ ຄືເຫັນກາຍໄປເຂົ້າທາງດົງເຫັນ?
ໄປຊື້ນ້ຳກ້ອນ. ແລ້ວກໍແວ່ຫຼິ້ນເລີຍ.
ໂອ້ ມັນມີບ່ອນຫຼິ້ນບໍ່ນຳແຖວນັ້ນນະ?
ຫຼິ້ນນຳນ້ອງມິນຕາໂຮງຮຽນ.
ໂອ້ ຄິດວ່າໄປຫຼິ້ນຮ້ານອາຫົງອາຫານແທ້ດອກ. ວ່າແລ້ວເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່ຮ້ານອັນຫຍັງ ບ້ານຫຍັງທີ່ວ່າໃກ້ແຄມວັດນະນ້ອງ?
ຮ້ານຢູລິນ 89 ນະ.
ແມ່ນຫຍັງກໍ ຊື່ແນວໃດກໍ?
ຢູລິນ 89.
ໂຕ ຊື່ຮ້ານເພິ່ນຄືແຕ່ຄັກແທ້ເນາະ. ເຄີຍເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍໄປກິນຊີ້ນດາດຢູ່.
ໂອ້ ເພິ່ນເຮັດຊີ້ນດາດ. ກໍເພິ່ນເປີດຈັກໂມງນ້ອງ ຮອດຈັກໂມງຫັ້ນນະ?
ເປີດຕາເວັນ เปิดแต่ 8 โมงเช้าหา 2 โมงแลงก็ปิด เปิดแต่เช้า เปิดจะแจ้งก็ได้
โอ้ เขาว่าเปิดอันแจ้งก็บ่อยากปานใดแล้ว ข้อยว่ามันใกล้อันวัดเด้เนาะ ธาตุสลายอยู่เฮ้ย คิดย้านอยู่เด้เนาะ กลางค่ำกลางคืนก็ได้ ไปกินก็ได้ แต่ว่าเพิ่นขายได้ซะเนาะนั่น เป็นบุฟเฟ่ต์บ่ หรือว่าเป็นกิโลติดกิโล?
เป็นกิโล ว้าว บ่ฮู้ นี่ก็จะไปกินแบบ อยากอะไรก็สั่งเอาเพิ่นมาเสิร์ฟสิ
ว่าแล้วก็ร้านอาหารเนาะ มันเนาะ ร้านบุฟเฟ่ต์ บ่แม่นร้านหมูกระทะ เห็นกายไปกายมาอยู่ช่วงลางเทื่อเมือตอนแลงๆ หยัง 5-6 โมงซี้นะ เห็นเพิ่นเปิดอยู่ตอนแลงกะ ถือว่ามื้อนี้มีแต่ไปอันนั้นเนาะ ไปซื้อน้ำก้อนมา
แม่น.
บ่ได้ผู้ใดมาหาบ่มื้อนี้?
บ่มี.
โอ้ ช่วงนี้อยากเงียบเหงาเนาะ
แม่น.
ค่อยมีผู้ใดมาหา กับมันแดดฝนตกแน่พี่น้องเอ้ย สาวแววก็หากะมาแน่เนาะ มานอกมื้อนี้แหละ บ่ได้มาหลายมื้อเลย หนึ่งมาคือฝนตกเนาะ ก็เลยอยู่บ้านอยู่เฮือน ฝนตกไปยากมายากหนทางกะพี่น้องเอ้ย ไปยากมายาก คือน้องปลาใช่ คือว่าพากันซุกก้นกันอยู่บ่?
แม่น แบบไอ้เตียง
หนทางมันเปื้อนแฮงเนาะน้องปลา
โดย.
ผู้ขับอันนี้ขับ ผู้นั่งหลังนี่แม่นลงไปซุกก้นเนาะ มันเปื้อนแฮงพี่น้องเอ้ย โหดอีหลีวะ ยังบ่ทันได้แห้งคัก แห้งก็บ่จักแถวทางไปเนาะ คันเฮาบ่ขุดจุบดี ขุดสระให้มันละเอียดจุบดี มัดขึ้นเกล้าเอา ผมมันจึงอยู่สบาย มันฮ้อนซ้ำ ทำนั่นจะบ่อยากเกรียนผมบ่เนาะ?
ได้ว่าสิอยาก ว่าสิตัด ได้ว่าสิตัดจักสีมาอยู่
สิตัดบล็อกบ่?
หึ
<laughs> ว่าสิตัดบล็อกนะ บ่ได้คืออยากตัดบล็อกบ่?
บ่.
ยันว่าเห็นช่วงนั้นมันฮิตอีหลีเลยน้องปลาเอ้ย ช่วงผมบล็อกนะ แบบ
ฮิตก็อย่า มันก็บ่มัก
วัยรุ่น วัยรุ่นไทยเนาะ เพิ่นมักตัดเนาะน้องปลา วัยรุ่นสาวนักเรียนเนาะ เพิ่นตัดอยู่แล้วอยู่ฝั่งไทยน่ะเนาะ
แนวมันแหละบ่ตัดกะเพิ่น
แม่น อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเข้าโรงเรียนเพิ่นสิตัดอยู่แล้วเนาะ สาวแววก็บ่ฮู้ดอกว่าเข้าโรงเรียนห้องใด ป.ใดต้องตัดผมสั้นเนาะ
ตัดแต่อนุบาล โอ้ จนมัธยมจั่งสิได้ปล่อยผมยาว
นี่ก็บ่ได้ฮู้ดอก สาวแววก็ให้น้องปลาเฮ็ดได้คือฮู้
อ่ะ ก็น่าจะไป
โอ้ ตอนนั้นเจ้าเฮียนอยู่อนุบาลเนาะ
แม่น.
เจ้าเฮียนฮอดห้องใดก็ลืมเลย
โอ้ อนุบาล 2 อนุบาล 3 นี่
ตอนนั้นอยู่อนุบาล 2 อนุบาล 3 ก็ได้มาลาวเนาะ
เลย
ตอนนั้น แต่ว่าตอนนั้นน้องปลาก็ตัดบล็อกคือกันเนาะ
ตัดบล็อก
สาวแววเห็นบางคนเพิ่นตัดเพียงหูเลยเนาะ บางคนน่ะ น้องลูกปลาไปตัดเพียงหูติ
เพียง
เนาะ เพียงบ่า เพียงคอ พอดีงาม บางคนผู้ใดอันเข่าก็เข่าใดกับทรงบล็อกก็ได้ ตัดเพียงหูก็
นะ
งามคือเก่า บางคนเพิ่นอยากจงผมยาวก็บ่ได้จงเลยเนาะน้องเนาะ มันเป็นกฎของเพิ่นเด้ตัดผมสั้น ทีได้มื้อนี้ยังบ่ทันได้เข้าเวียกบ่
เรียกโมงไง 2 โมง
โอ
3 โมงกับไปแล้วนี่
้ 3 โมงนี่เป็นเข้าเวียก เวียกเพิ่นก็คือ เอางัวกินหญ้าแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาช่วงแดดแน่เพราะว่าสิได้ลงไปเฮือนประตูสุนทรนำจักเนาะเห็นว่าต้าเพิ่นว่าสิพาไปอยู่พี่น้องเอ้ยอาจจะมีเวียกกับเราหน่อยหนึงเนาะน้องปลาเคยเบิ่งอยู่บ่ประตูสุนทร
อืม
เราได้เมียเด็กอะเด้60ปลายปีอะ
อืม
แต่ว่าเราก็เฒ่าแล้วล่ะแต่เมียเราน่ะ30ปลายปีเนาะ แต่ว่าผัวน่ะ80ปลายปีเนาะเอ้ยเออว่ะ ถึงว่าไปเมื่อนั้นไปเห็นตัวจริงแล้วเราก็เฒ่าแฮงอะลีว่ะ แต่เราผัดถือว่าได้เมียเด็กเมียน้อยนะพี่น้องเนาะ
เสน่ห์ละเฮง
โอ้ น้องปลาเวียนถึงจะดีบ่
บอกก็บอกได้แล้วกูเด้อ
จะไฟที่ถือได้ดีน้องปลา
อืม
เพราะว่าเป็นแต่ญาติได้เนาะผู้ใดดินเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยดินคงดำสิ แต่ว่าโอ้ยบ่แล้วกับเพิ่นบ่ได้ลินดอกเนาะแบบความฮักเนาะน้องปลาเนาะ
โดย
ความฮักมัน บ่ได้ติอายุ แม่นบ่น้องปลา หาคือว่าคือตอบบ่ได้เนาะความฮักแนวใดกะ
อันนี้ก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะ
บ่แล้วก็มักไผมักมันเนาะถือผู้เฮามักน่ะสิอายุส่ำใดก็มักคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เก่าถ้าสิเฒ่าก็มัก
แม่น แม่นซะสิว่ามักเนาะ
อืม
ว่าแล้วก็หัวพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าลิ้นว่าหัวนำกัน
อืม
นะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเนาะ
อืม
น้องปลานี่มาฝากน้องปลามีน้ำส้มกับยูเกิร์ตนี่บ่ได้ซื้อมาฝากดุนนะยูเกิร์ตนี่รสชาติที่คุณชอบเนาะ
อืม ขอบใจ
แต่ก็น้ำส้มขวดหนึ่งพี่น้องเลยพอดีร้อนเย็น กินเย็นเย็นท้องเนาะ ว่าสิไปหาเราคือว่าซื้อทานอย่างนี้แหละเนาะไปหาเราคันสิเมียนเนาะพี่น้องเนาะอะไรกันเรารุ่นเราส้มกัน
อืม
คำบอต้าเพิ่นจะได้พาไปพี่น้องเลยเขาบอกตอนนี้จักโมงเลย
อื ม
ยูเกิร์ตระเบิด
2 โมง
<laughs> ยูเกิร์ตระเบิดพี่น้อง จะได้บ่มีแนวอันนั่นว่าได้ผ่าตัวนั้นอันนั้นเสร็จ
2โมง 24 อื ม
โอ้ยเนาะสิกินผัดระเบิดใส่กันก่อนนะนี่ผู้ถือพี่ เออแล้วมันเหนียวข้อมุด มุดใต้ขึ้นได้
แล้วมัน
แต่ว่ามาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าน้องปลาแล้วนี่ การกินแล้วสิคือเก่าอยู่บ่กับตะกี้
อืม
ตะกี้ว่าโทเรากินเนาะ คำใหญ่คำใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็คือสิบ่คือตะกี้แหล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นใหญ่เป็นสาวขึ้นแต่ละมื้อแล้ว
บ่แล้วยังบ่ทันใหญ่ไปเด็กน้อย
ยังบ่ทันใหญ่อยู่ ยังบ่ยอมที่เนาะ คนเฮาบ่ยอมเฒ่าพี่น้องเอ้ย คันแบบว่าเนาะ เว้าขออนุญาตพี่น้อง เจอผู้ที่ว่าเพิ่นมีอายุแน่เนาะ แบบเฮาไปเอิ้นแม่เอิ้นหยัง ผู้ลางคนนี่เพิ่นฮ้ายเด้เนาะ แบบแสดงท่าทีสีหน้าแบบบ่พอใจเฮานะ บางเทื่ออายุเพิ่นก็หลายแล้ว แต่เฮาไปเอิ้นป้าบ่ หรือว่าแม่บ่จั่งซี้นะ น้องปลาเคยบ่ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่พอใจเนาะ สาวแววไปว่าแล้วก็ตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปตลาดซื้อชิ้นหมูนำแม่ค้าผู้หนึ่ง เพิ่นก็รุ่นแม่สาวแววแล้วล่ะ สาวแววเอิ้นแม่โลด เพิ่นแนมไปซี้แหละ <laughs> เตรียมตาค้างใส่ <laughs> สาวแววว่า โอ้ย ตายโลดว่า เพิ่นสิฮ้ายเลยเนาะว่า สาวแววก็ย่างไปเลย สาวแววก็บ่กล้าสู้หน้าลาวเลยเนาะ ซื้อนำลาว เอาเงินให้ลาวแล้วก็ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละคนเฮาเนาะ เว้าเฒ่าเว้าหยังซี้ โอ้ย ไผก็บ่มักเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเฒ่ามันคืออันนี้โพดเนาะ เนาะ คือน้องปลาคือกันนี่นะ ยังบ่อยากใหญ่ ยังบ่อยากเฒ่า ยังอยากเป็นเด็กน้อย <laughs> แล้วก็เว้าเป็นเด็กน้อยนี่มันก็คือว่าอายุยังน้อยเนาะ สิได้รสชาติแซ่บคือเก่าอยู่บ่
โดย
สตรอเบอรี่เนาะ รสสตรอเบอรี่ แต่ว่ารสมะพร้าวก็หอมแบบหนึ่ง รสสตรอเบอรี่มันก็หอมแบบหนึ่ง หวานๆ ส้มๆ จักหน่อย แดดแฮงซะมื้อนี้ มื้อนี้ก็จั่งสิเอางัวกินหญ้า
แม่น 3 โมงก็ไป
3 โมงเลยแม่นไปเลย เลย 3 โมงนี่บ่ได้อีก
บ่ได้
เดี๋ยวสิได้นอนพักผ่อนอยู่บ่มื้อนี้เนาะ คู่มื้อบ่นอนพักผ่อนนี่
แม่น
โอ้ เข้าการสองเทื่อ เทื่อที่แรกเข้าการนอนพักผ่อนเอาแฮงไปจูงงัว เทื่อที่สองไปจูงงัวจนค่ำเนาะพี่น้องเนาะ แม่นจนดอกช่วงแดดสิเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้เนาะ มันแดดแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆ ยังอบอ้าวแฮงแหละ ฮ้อนแหละ อยู่ในเฮือนพ่อตู้เจ้านี่ เพิ่นใช้พัดลมได้บ่
บ่ได้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าขนาดคนที่ว่าเฮือนที่ว่ามีไฟฟ้าใช้พัดลมนี่ก็ยังฮ้อนแล้วน้องเนาะ
แฮงฮ้อน
พัดลมใส่ก็คือไฟนี่เนาะ
แม่น
คันเฮาอยู่แถวฮ่มไม้มันสิเย็นสบายกว่าพี่น้องเอ้ย มันเย็นแบบ เย็นคนละแบบเนาะ ยังสิออกทางเก่าแหละ กินข้าวแล้วบ่ บ่แล้ว มื้อนี้กินข้าวแล้ว
ยังบ่ได้กินแต่เช้า
อู้ โพดโพ อยู่ยังคือบ่กิน
มันบ่อยาก
โพดโพเนาะพี่น้อง อยู่ยังคืออยู่ได้เนาะ สาวแววบ่ได้กินคาบหนึ่งก็แห้งๆ เข้า แห้งเข้า เวลาก็อาทิตย์หนึ่งนี่ แต่ละบาจักมื้อบ่ได้กินข้าวนี่
บ่ฮู้
บางเทื่อถามยามใดก็
กินแต่ตอนเช้า บางทีก็บ่ได้กินแต่เช้าตอนแลง
โพดโพเนาะพี่น้อง แบบว่าบ่อยากอีหลีนี่ หรือว่ากินแนวอื่นแทน
บ่ได้กินแนวอื่นนะ กินแนวอื่นก็เฮ็ดแต่มะขามมาแล้วค่อยสิ
แนวอื่นเพิ่นกินมะขามบัดนี้ <laughs> จะจื่อได้บ่ตอนจะกินมะขอด บ่กินข้าวบ่กินมะข้อตอนนั้นเพิ่นก็อันเบิดอันเครื่องกรุ๊บฮะ เป็นถ้วยฮะจะว่าออกทางเก่าเนาะจนว่าเพลียเบิดเพิ่นสัตว์ออกทางเก่า ตอนนี้ก็แม่นสิออกทางเก่าคือกันไปจักคืออยู่ยากแท้
จังเลยเยอะมากอะไรเบิ่ง
บอกเลยอันนี้ว่าน้องปลา
บ่อยากไปซื้อ
คิดว่าสิออกทางเก่าอีหลีนะเนาะโพดโพดอก ตอนนั้นเพิ่นนะโอ้ยเนาะยังนมยังน้อยกว่านี้เนาะเพิ่นกินเพิ่นหยังกะไว้ชนนะพี่น้องเนาะไว้จักองจักอายดอกเพิ่นนะ ซุมื้อนี้ก็เริ่มรู้จักความจักองจักอายไปแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
กินก็แบบว่าสุภาพเรียบร้อยกุลสตรีเนาะเดี๋ยวนี้
คนละสตรีเลยแหละ
แต่ก่อนนี้พายังมันก็เลียไปเบิดเลยเนาะ เดี๋ยวนี้นะให้มันเหลือมันยังนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี้ขอลอดเล็บให้มันเบิดจนเกลี้ยงเลยเนาะ แต่ในพอตู้มันเห็นยังได้เสียงอันปังปังอยู่
เขาทางไม่
เพิ่นได้ทางไม้อันนี้นะ
หึ
แปลว่าปัวคนนี้
แม่น
เวลาจึงได้บาบุญเพิ่นซื้อมากินเพิ่นดีบ่
ใช่
ดีบ่บาบุญบ่หรือบ่หยังบาบุญ สารวัตรหั้นนะ
แม่นแม่น
เห็นว่าเราเป็นกระเพาะตอนนั้นเนาะขอเปลี่ยนบอนนั่งก่อนพี่น้องมันมืดแฮง
อืม
จากน้องปลาหน้าขาวกลายเป็นน้องปลาหน้าดำเลย สาเวลก็พอสาเวลเนาะมันอยู่บนมืดพี่น้องเอ้ยมันบ่แจ้งเนาะในคลิปพี่น้อง จะได้เป็นหวัดเป็นไอบ่
แม่น
โอ้เป็นไข้บ่น้อง
<coughs> แบบนี้แหละปกติอยู่
อันนั้นเป็นไข้เนาะ จูงัวหลายเว้ยเนาะ ไข้ขึ้น เอาไว้แล้วก็สิถามเนาะว่าจะได้เรื่องงัวหยังยังอยากได้อยู่บ่เนาะ
โดย
แต่เก็บตัวนั้นบ่แม่นชื่อบ่แล้วจ๊ะ
อื้อกะจกไปนำแน่หั้นแหละ
โอ้จกไปนำแน่เล็กน้อยแน่เฮาบ่มีเงินใช้เนาะ
จกไปเฮ็ดนำน้าบ่าวก็หลายเติบเด้จ้ะ
โอ้เป็นยังไง
ตอนเพิ่นเป็นตอนนั้นเด้
โอ
ก็
้
ออกซอยกันกับแม่ตู้
ยอมช่วยเพิ่นเท่าใดซะตอนนั้น
ตอนพาเพิ่นไปโรงหมอตอนนั้นก็ออกกันผู้ละล้าน
อืม ตอนเพิ่นที่อยู่วัดนั่นล่ะวะ
อืม
แต่ว่าความเจ็บความเป็นเนาะพี่น้องเนาะน้องลูกปลาเพิ่นก็ได้ช่วย
นี่ก็อาการกำเริบมึงแล้ววะเบิ่งได้ยินอยู่
อืม เพิ่นเป็นพยาธิแนวใดก็น้องที่หมอเพิ่นเว้านะ
เป็นข้อนิดันยามแบบมันคืออันนั้นแฮงก็ เพิ่นมักไอไอแล้วเลือดคอมันออกนะ
โอ้เลือดคอออก
อืม
อื ແບບເວລາໄອນີ້ ຂະໜາດເຮົາບໍ່ໄດ້ເລືອດອອກຫຍັງຍັງເຈັບເນາະ ຄັນເລືອດອອກແຮງຊິເປັນຕາເຈັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຈະໄດ້ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້?
ແມງກະบี้.
ແມງກະบี้ ແມ່ນແມງກະເບືອບໍ່?
ຕົວນ້ອຍ ຕົວໃຫຍ່ ຕົວໃຫຍ່ບໍ່ຕົວນັ້ນ.
ເອົາບອກເລກໄດ້ນະເນຍ ນ້ອງປາເອົາຕົງໆເນາະ ຖືວ່ານ້ອງປາບອກເດັດຢູ່ເດ້ ນ້ອງປາມື້ນີ້ ເລກໄທນ້ອງປາ.
ໂອ້ໂຫ
ເລກຫຍັງຊິອອກ? ມື້ນັ້ນນ້ອງປາບອກຖືວ່າຖືກຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບອກຖືກຢູ່ມື້ນັ້ນ. ເອົາ ຄຳເລກຊິອອກນະ ບໍ່ຕ້ອງໄປເດີ <laughs> ບໍ່ໄປອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ວືໆຢູ່ກໍບໍ່ໄປ ວິນໄດ້ວິນບໍ່ໄປ. ໄປແລ້ວ ມື້ນີ້ບໍ່ອອກດອກເນາະ. ມື້ນີ້ຖືວ່າເປັນວັນທີ 1 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອງເດືອນ 10 ເນາະ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າຂໍໃຫ້ເປັນເດືອນທີ່ດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລີ່ມຕົ້ນທີ່ດີຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ ທຸກໆຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນເດືອນທີ່ວ່າເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ປະສົບຜົນສຳເລັດເດີເນາະ. ນ້ອງປາວ່າແລ້ວກໍວັນເກີດເຈົ້າເດືອນໃດເນາະ?
12 ທັນວາ.
ຈຶ່ງວ່າຂຶ້ນເຮືອນຖືກມື້ວັນເກີດເລີຍບໍ່ຈັກອັນນີ້.
ຈັກ ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ໄດ້ຄິດຢາກວ່າຢາກຂຶ້ນເຮືອນໃຫ້ມັນຖືກມື້ວັນເກີດເຮົາບໍ່?
ອັນນີ້ກະບໍ່ເຄີຍຈັດເນາະ.
ສະຫຼອງວັນເກີດເລີຍເດ້ ສະຫຼອງວັນເກີດຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ພ້ອມເນາະ ນຳກັນເລີຍ ຜູກແຂນເລີຍຫັ້ນນະ. ຖ້າວ່າແບບນີ້ກໍຄັກຢູ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍຖືກມື້ດີມື້ງາມ ເປັນມື້ວັນເກີດເຮົາແດ່ ແລ້ວກໍມື້ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າມັນເປັນເດືອນເກີດເຈົ້າຢູ່ແລ້ວເນາະ ເພິ່ນຊິຈັດປະມານ ໄດ້ເວົ້າກັນແລ້ວບໍ່ກັບພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ເລື່ອງຂຶ້ນເຮືອນ?
ນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນວ່າ.
ຢ່າວ່າຂຶ້ນມື້ວັນເກີດເນາະ ມື້ງາມຍາມດີພີ່ນ້ອງ ມື້ເຮົາເກີດເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ນ້ອງລູກປາແມ່ນລືມແລ້ວບໍ່ ເລື່ອງເພງເລື່ອງຫຍັງ ແມ່ນລືມເບິດແລ້ວຈັກ?
ລືມແລ້ວ.
ປ້າເນາະ ເບິ່ງຄວາມຊ້ອມມາຕັ້ງແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ວ່າຊິຂຶ້ນເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາວັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຊ້ອມດຸ ບໍ່ຈັກຈຶ່ງລືມ.
ໄດ້ຊ້ອມ.
ບໍ່ໄດ້ຊ້ອມເລີຍ. ເພງຕອນນັ້ນມີຈັກເພງວ່າ ຕອນນັ້ນຫຼາຍເພງຢູ່ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຕອນນີ້ຈຳໄດ້ຈັກເພງຕອນນີ້?
ຈຳບໍ່ໄດ້.
ປ້າ ໂພດໂພ ຊິໄດ້ມິວສິກຢູ່ໃນອັນງານຂຶ້ນເຮືອນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ຈັກແລ້ວ.
ຖ້າວ່າ FC ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກຟັງສຽງເຈົ້າຮ້ອງ ເຈົ້າຊິຮ້ອງໄດ້ບໍ່ບາດນີ້?
ທຳໄດ້ຄ່ະ ຢືນກົງເມຍກໍໄດ້ ຢູ່ໜ້າອັນນັ້ນເດ້ ເຮັດຄືເຂົາຮຽນນະ ຫ້ອງແຖວໜ້າຢືນກົງ.
ເພງອັນທີ່ວ່າຕອນນັ້ນນະ ນ້ອງລູກປາຮ້ອງເພງຫຍັງເກາະ ຫຍັງວ່າອັນໜຶ່ງນະ ທີ່ວ່ານ້ອງລູກປານັ່ງຮ້ອງຢູ່ນຳຫັ້ນນະ ຫວ່າງທາງເພິ່ນຊິເຮັດຫ້ອງນ້ຳນະ ເພງຫຍັງວ່າ ສາວລາວບໍ່ແມ່ນ ສາວຫຍັງແດ່?
ສາວລູກເຄິ່ງວອນແຟນ.
ສາວລູກເຄິ່ງວອນແຟນ ຍັງໄດ້ຢູ່ບໍ່ຊະຕອນນັ້ນ ເຄິ່ງໜຶ່ງກະ ນ້ອງລູກປາອາດຈະຍັງຈື່ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ເພິ່ນເຂີນອາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້.
ເພິ່ນເຂີນອາຍເນາະ ເພິ່ນຖ້າຮ້ອງ ອັນມື້ງາມຍາມດີຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ. ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ມີ FC ເພິ່ນສົ່ງເພງມາໃຫ້ຕິ? ບໍ່ໄດ້ມີແລ້ວເນາະ ດຽວນີ້ເນາະ. ແຕ່ກ່ອນຊ່ວງນັ້ນນ້ອງລູກປາກຳລັງເລີ່ມຮິດເປັນນັກຮ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. FC ເພິ່ນກໍສົ່ງເພງມາໃຫ້ຮ້ອງໃຫ້ລຳເນາະ ຖືວ່າຫຼາຍຢູ່. ແຕ່ວ່ານ້ອງລູກປາກໍຍາກເນາະ ນ້ອງປາເພື່ອຊິໄດ້ເນາະ ເພື່ອຊິຈື່
ໂດຍ.
ແຕ່ລະເພງ. ແຕ່ຕອນນີ້ບໍ່ຈື່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈື່ຈັກເພງເລີຍ. ແຕ່ລະເພງນີ້ບໍ່ຈື່ເລີຍ ຈື່ໄດ້ແຕ່ຊື່ເນາະ ຊື່ເພງ. ບາງອັນແມ່ນລືມໝົດແລ້ວຈ້ະ. ແຕ່ວ່າຈື່ໄດ້ແຕ່ຊື່ເພງເນາະ ແຕ່ວ່າຮ້ອງເພງບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແດດແຮງອີ່ຫຼີ ສາວວຽງວ່າຊິຍ່າງລົງເນາະ ຢ້ານບ່າວຕ້າເພິ່ນຊິພາໄປເດ້. ແດດໂພດແດດໂພ. ຕອນນີ້ຈັກໂມງແລ້ວເນາະ?
2 ໂມງ 40.
2 ໂມງ 40. ເຈົ້າຄືບໍ່ຖ້າຈູງຕອນ 4 ໂມງ ມັນພໍດີແດດອ່ອນ.
ຈູງແບບ 4 ໂມງ 5 ໂມງ 6 ໂມງ ປະມານຢູ່ 5 ໂມງຄ່ອຍຂຶ້ນມາ.
ຢ້ານວ່າ 6 ໂມງຈັ່ງຂຶ້ນເນາະ ສາມເນາະ ສົມມຸດວ່າ 4 5 6 ນີ້ 3 ຊົ່ວໂມງແຫຼະ.
ມັນຊິມືດ.
ມືດໂພດອີກຕິ? ໂທ້ເນາະ ບໍ່ນອນເດິກ ກູເຈັບເມື່ອຄືນນີ້.
8 ໂມງ 24 ນາທີ.
8 ໂມງ 24 ນາທີ ກໍຕື່ນເດ້ຫະ ຕື່ນຈັກໂມງ?
ຕື່ນ 5 ໂມງ.
ໂອ້ຍ ໃຄຢູ່ຊະ ນຶກວ່ານອນ 8 ໂມງເຄິ່ງ ຕື່ນ 8 ໂມງເຄິ່ງບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ແຕ່ມື້ຝົນຕົກມື້ນັ້ນກະອີ່ຫຼີເດ້ ຕື່ນ 8 ໂມງຂ້ອຍນອນ.
ນອນແຕ່ຫົວແລງ ຕື່ນແຕ່ອັນສວຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນອນແຕ່ຫົວຄ່ຳ ຕື່ນຕອນສວຍບາດນີ້.
ນອນກິນບ້ານກິນເມືອງ.
ນອນກິນບ້ານກິນເມືອງຫວາ. ໂອ້ຍ ໂຕແດດແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ຂາວແລ້ວບາດນີ້ ອົບຜິວຫຼາຍຊັ້ນ.
ຊິຂາວໄປຊັ້ນຫັ້ນນະ ເບິ່ງແດ່.
ປ້າ ຂາວແລ້ວ.
ຂາວບໍ່ນີ້ ເປັນຕາຢ້ານ ເປັນຕາອາຍຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສັ່ງຄຣີມປຸງມາ ມັນຍັງບໍ່ຮອດດຽວນີ້.
ສັ່ງຄຣີມ?
ສັ່ງຄຣີມປຸງມາເລີຍ.
ສັ່ງຄຣີມນຳໃຜ? ບໍ່ແມ່ນວ່ານ້ອງປູປາ?
ສອງສາຂາເພິ່ນບໍ່.
ຈັກມື້ແລ້ວເຈົ້າສັ່ງ?
ໃຫ້ເພິ່ນສັ່ງໃຫ້. ສາວໃນສາວສັ່ງ ສັ່ງແກະແລ້ວລອງເອົາ.
ເປັນຄຣີມລຸ້ນຫຍັງນະ?
ຄຣີມປຸງແບບເຮົາແບບທາອອກທາຜິວເຮົາແລ້ວກໍອົບໄວ້ນະ.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ມີຊື່ບໍ່ ຊື່ຄຣີມນັ້ນນີ້?
ບໍ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ອ່ານຊື່ມັນ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງຄຣີມປຸງນີ້ ສາວແວວກໍນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ບາງຕະກີ້ສາວແວວຢ້ານນະພີ່ນ້ອງ ເປັນຄຣີມປຸງ ຢ້ານມັນມີສານຫຼາຍເນາະ.
ຢ້ານມີສານຫຼາຍແຕ່ກີ້ນະ. ດຽວນີ້ກະແຕ່ລະຢ່າງມັນກະຕ້ອງປຸງເບິດນະພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້. ແຕ່ວ່າເປັນຄຣີມທານົງທາໜ້າ ສາວແວວກະແບບວ່າມັນບໍ່ມີຍີ່ຫໍ້ແບບອັນນີ້ຄັກແນ່ ສາວແວວກະບໍ່ກ້າເດ້ ທີ່ວ່າຄຣີມທາໜ້າເປັນຄຣີມປຸງນະ ນ້ອງເຄີຍເຫັນບໍ່? ບາງອັນມັນກໍຍັງມີນ້ຳມັນເຫຼືອງເຍິ້ມນຳຫັ້ນນະ. ເຂົາໃສ່ແອບນ້ອຍໆດອກ ມັນບໍ່ໄດ້ມີແພັກເກັດອີ່ຫຍັງຫຼູຫຼາດອກ ເປັນແອບຊື່ໆເນາະ. ສາວແວວເຄີຍເຫັນເອື້ອຍນະໃຊ້ ລາວນະເຊົາສິວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາກທີ່ສິວຫຼາຍໆນະເຊົາ. ແຕ່ສາວແວວຢ້ານຢ່າງດຽວ ເວລາເຮົາຢຸດໃຊ້ແລ້ວມັນຊິເກີດຂຶ້ນມາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສາວແວວເລີຍບໍ່ກ້າໃຊ້ຄຣີມບາງຕົວ ຄືເວົ້າເລື່ອງຄຣີມທາໜ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວແວວເຄີຍໃຊ້ນີ້ ບາງອັນນີ້ເຮົາຢຸດໃຊ້ມັນກໍບໍ່ເກີດຫຍັງຂຶ້ນທັງສິ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຢຸດກໍປົກກະຕິ. ຄຣີມບາງຕົວນີ້ເຮົາຢຸດປຶບຂຶ້ນປັບເລີຍ ຄືວ່າຕອນທານີ້ຂາວນະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າສິວຫຍັງກໍເລີ່ມຫາຍ ເລີ່ມຈາງ ໜ້າກໍຂາວ ເພາະວ່າມັນກັດໜ້າເຮົາເດ້ນ້ອງປາ. ຢຸດໃຊ້ພັດລະສິວຂຶ້ນເດ້. ໂອ້ ເປັນແພ້ຄຣີມ ເປັນໜ້າແພ້ສານສະເຕີຣອຍຫຍັງປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນັ້ນຈົນບໍ່ກ້າເຮົາໃຊ້ຄຣີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊຸມື້ນີ້ກະໃຊ້ຄືກັນກັບນ້ອງປາເລີຍ ຊຸມື້ນີ້ກະເປັນອັນຫຍັງເກາະ ເຂົາຮ້ອງຫຍັງກໍນ້ອງປາລືມເລີຍ. ເຄຍນຸດເນາະ.
ແມ່ນ ເຄຍນຸດ.
ໃຊ້ແບບເປັນເຄຍນົງເຄຍນຸດໄປນຳວີມາເຊເວັ່ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊຸມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເປັນຄຣີມກະປຸກກະປິກດອກເນາະ ໃຊ້ເປັນທຳມະດາທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍແດດບໍ່ເຜົາໜ້າກໍພໍເນາະ. ວັນແລກກໍຊິກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວໄດ໋ເນາະ ສາວແວວ ບໍ່ດົນກໍຊິໄດ້ກ່ຽວບໍ່ຈັກ. ນ້ອງປານະ ບໍ່ໄດ້ມີຕົວສຸກບໍ່? ຍັງຢູ່ເດ້ເນາະ ຍັງດົນຢູ່.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງລູກປາຈະເຂົ້າຍາມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງລູກປາໄດ້ນອນຈັກງືບໜຶ່ງກໍຍັງມີແຮງເດ້ບໍ່ພີ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວລາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງລູກປາລາພັກຜ່ອນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າລາວກໍຊິໄດ້ໄປສານຕໍ່ງົວລາວເນາະ ໄປສານຕໍ່ງົວກິນຫຍ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຄັນໄຮ່ຄັນນາເນາະ. ສາວແວວກໍຄືຊິໄດ້ລົງໄປເມືອ ຢ້ານບ່າວຕ້າເພິ່ນຊິພາໄປຫາພໍ່ຕູ້ສຸນທອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຕ້າເພິ່ນຍັງວ່າຢ່າຢູ່ດົນເດີວ່າຊັ້ນ ເພາະວ່າຊິໄດ້ໄປທາງໃໝ່ນຳເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມຄລິບໃຫ້ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວແວວເນາະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດທ້າຍຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ບາຍບາຍ.